โอเคนะครับ มาต่อเรื่อง กล่อง ECU แบบทำเองใช้เองนะครับ ที่ผมพูดว่า อันนี้หกสูบ และอันนี้ สี่สูบนะครับ อ่า อันนี้นะครับ อันนี้เป็นกล่องสี่สูบนะครับผม ที่ผมเพิ่งทำขึ้นมานะครับ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ลองนะครับผม เดี๋ยวจะต้องเอาไปลองเสียบดูนะครับ ส่วนอันนี้เป็นกล่อง หกสูบนะครับ ที่ ใส่อยู่ในเครื่องนะครับ สั่งใส่อยู่ใน Toyota Yaris นะครับผม ถอดออกมาเปรียบเทียบให้ท่านผู้ชมได้ดู นะครับ ส่วนนี้ก็เป็น เอ่อกล่องแปดสูบครับผม สำหรับพวก ยู แซด เลยนะครับ ก็ทำไว้ก็มีติดตั้งไปสองสามคัน แต่ ตอนนี้ก็ อันนี้ทำสำรองไว้ครับผม ยังไม่เสร็จก็ คงดูกันต่อไป สังเกตนะครับผม แปดสูบก็จะมี อาร์ ทั้งหมด แปด ตัวนะครับ ก็จะเป็น แปด สูบครับผม นี่นะฮะ ส่วนนี้ อาร์ ก็ สี่ ตัวนะครับ สี่ สูบ แล้วนี่ก็ หก ตัว หก สูบนะครับ อ่า อันนี้ลายปริ้นของ สี่ สูบ จริงๆ สี่ สูบกับ หก สูบมันก็ใช้ อันเดียวกันนะครับ ใช้แผ่นปริ้นแผ่นเดียวกัน เพียงแต่ว่า เราลงอุปกรณ์แค่ สี่ สูบกับ หก สูบครับผม แต่ใช้แผ่นปริ้นแผ่นเดียวกันครับผม ส่วนอันนี้ อันนี้นะครับ อันนี้เป็นแผ่นปริ้นของ แปด สูบครับผม อันนี้ต้องทำขึ้นมาต่างหาก นะฮะ เพราะว่า แปด สูบมันจะใหญ่นิดนึง นะครับ เพื่อ ดูไว้เป็นข้อมูลเพื่อความสนใจ นะครับ เดี๋ยวผมจะต้องเอา กล่องสี่สูบนี้นะครับ ไปลอง เสียบเพื่อทดลองการทำงานนะครับ นี่นะฮะ นะครับ สังเกตเทียบกันนะครับผม นะครับ อันนี้นะฮะ แล้วก็ อันนี้ หกสูบ อ่า นะครับ โอเคนะครับผม เป็นข้อมูลสำหรับ ท่านผู้ชม ไว้ศึกษาว่า ทำเองใช้เอง สบายใจครับผม ขอบคุณครับ